ทำท่าแบบพี่นิวแล้วกดครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำท่าทีโพสหมุนแล้วกดครับ เดินไปบ่นแฟนพี่แล้วกด บ้านแตกสาแหลกขาด เออ
อะไร
เขาจะบ่นเธออะอะไรเนี่ยเธอทำอะไรอยู่เนี่ย
อะไรอะ
<laughs> เขาบอกให้มาบ่นแฟนแล้วกด
ไป ไปบอก
มีคนบอกอ่ะ
ทำไมไม่ให้บ่นอยากให้บ่นกลับไหมอะ
บ่นผมใหญ่เลยเนี่ย ไปกดเลย สีทองต้องมาแล้ว โอ้โห กินน้ำแล้วกด เอ้ย เอามาม่ากดครับ มาม่าโอเค ไม่สปอนเซอร์ แต่ผมชอบอิงค์วรันดร